กำลังชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยจากเวทีรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะคะสำหรับมวยคู่ต่อไปนั้น ฝ่ายแดงคือจินตเดชศักดิ์คมคาย และฝ่ายน้ำเงินคือสิงห์ดำส.เกียรติศักดิ์น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้เท่ากัน 125 ปอนด์จินตเดชนั้นชื่อจริงว่าจินตศักดิ์กลางบุตรอายุ 22 ปีเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม จบมศ.3 ชกมวยมาแล้ว 43 ครั้ง ชนะ 31 ครั้ง แพ้ 12 ครั้ง และครั้งสุดท้ายชนะคะแนนขุนเดชทออารยะที่เวทีมวยรังสิตผู้จัดการคือคุณทรงชัยรัตนสุบรรณหัวหน้าคณะคือคุณคมคายเต็มอุดม และผู้ฝึกสอนคือคุณไตรวิทย์จันทรกุลค่ะส่วนสิงห์ดำฝ่ายน้ำเงินนั้นชื่อจริงว่ารณชัยเจือแก้วอายุ 18 ปีเป็นชาวอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาชกมวยมาแล้ว 58 ครั้งชนะ 40 ครั้งแพ้ 18 ครั้งและครั้งสุดท้ายชนะคะแนนแสนสิงห์ลูกเจ้าแม่ไสทองที่เวทีมวยรังสิตผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณสมศักดิ์อนุวัฒน์โชติกุลและผู้ฝึกสอนคือดาวนินสิงห์อัศวินค่ะสำหรับผู้ชนะน็อกในคืนวันนี้นะคะจะได้รับเงินถึง 3,500 บาทคือแป้งเย็นเปาโลมอบให้ 2,000 บาทและสวนอาหารวังไทยอยู่ถนนสายพุทธมณฑลสายใหม่อีก 1,500 บาทค่ะเชิญคุณวรวุฒิค่ะ
ท่านผู้ชมครับสำหรับมวยคู่นี้นั้นกรรมการผู้ตัดสินบนเวทีนะครับได้แก่กรรมการไพรัตน์พันชาตรีกรรมการให้คะแนนที่ข้างเวทีทั้งสองท่านได้แก่กรรมการวิชัยอินปัญจลาภกับสุพัฒน์พัฒนาลาภนะครับจินตเดชนุ่งกางเกงสีชมพูนะครับคลิปด้วยสีขาวกาซ้ายออกเตะขวาเข้าที่ลำตัวสิงห์ดำนั้นนุ่งกางเกงสีฟ้าคลิปด้วยสีเหลือง ก็เตะขวาเข้าที่ลำตัวเหมือนกันเลยครับ จินตเดชรูปร่างสูงกว่าสิงห์ดำนะครับ จินตเดชเป็นฝ่ายเดินเข้าไปเตะขวาที่ก้านคอสิงห์ดำต่อยขวาแล้วก็เตะซ้ายลำตัวเลยครับดังฉาดใหญ่ทีเดียว จินตเดชเตะขวาที่ต้นแขนต่อยขวาที่หน้าสิงห์ดำก็เตะซ้ายลำตัวต่อยซ้ายมาคัดขวาที่ปลายคางเฉียดไป จินตเดชเตะขวาต้นแขนอีกเตะขวาเฉียดหน้าไปอีกทีนึง สิงห์ดำเอาคัดขวาแล้วก็เตะซ้ายเข้าที่ลำตัวแล้วครับ สิงห์ดำฝ่ายน้ำเงินนุ่งเกงสีฟ้าคลิปสีเหลืองนะครับกาดขวาออก จินตเดชฝ่ายแดงนุ่งเกงสีชมพูคลิปสีขาวกาดซ้ายออกครับ จินตเดชเป็นฝ่ายเดินเข้าไป ยกนี้เป็นยกที่หนึ่งครับ สิงห์ดำยับขวาแล้วครับจินตเดชขยับเข้าไปอีก สิงห์ดำสวิงหมัดขวาแล้วก็เตะซ้ายเข้าที่ลำตัว สิงห์ดำยกขาขวายันไว้ จินตเดชเตะขวาลำตัวสิงห์ดำก็เตะขวาเข้าที่ลำตัวบ้าง จินตเดชต่อยซ้ายที่หน้าครับสิงห์ดำเข้ามากอดเอวไว้กอดคอไว้ จินตเดชตีเข่าขวาลำตัวได้ทีนึงก่อน จินตเดชหมุนตัวแล้วก็ตีเข่าซ้ายลำตัวสิงห์ดำก็เตะซ้ายลำตัวบ้าง จินตเดชศักดิ์คมคายนะครับฝ่ายแดงกับสิงห์ดำส.เกียรติศักดิ์ฝ่ายน้ำเงินสิงห์ดำเตะซ้ายเข้าที่ลำตัว ยับขวาเตะซ้ายต่อยซ้ายที่หน้าจินตเดชก็ต่อยขวาตีเข่าขวาลำตัวสิงห์ดำสับศอกขวาแล้วก็สวิงหมัดซ้ายเฉียดหน้าไป จินตเดชเตะขวาลำตัวอีกทีหนึ่งหมดยกที่หนึ่งครับ ยกที่สองกันต่อไปนะครับจินตเดชศักดิ์คมคายฝ่ายแดงกับสิงห์ดำส.เกียรติศักดิ์ฝ่ายน้ำเงินนะครับสำหรับรายการพิเศษในวันนี้นั้นก็เป็นรายการกุศลนะครับ ซึ่งยอดเงินจำหน่ายบัตรล่วงหน้าและเงินบริจาคสมทบ ก็เพื่อจะนำไปมอบเป็นกองทุนสร้างวัดดอนไร่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับรวมยอดเงินก็ทั้งสิ้น 205,000 กับ 500 บาทโดยมีนายสมพรกลิ่นคงสา รองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานกรรมการนะครับแล้วก็ยังมีสสจองชัยเที่ยงธรรมจากจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นกรรมการและรองประธานร่วมนะครับซึ่งรายการวันนี้ก็เป็นรายการพิเศษ ในศึกยอดมวยดังช่อง 9 อสมทที่เวทีรังสิตนะครับ ก็มาชมยกที่2กันต่อไปนะครับจินตเดชฝ่ายแดงกับสิงห์ดำฝ่ายน้ำเงิน สิงห์ดำถีบขวาจินตเดชเตะขวาพับนอกสิงห์ดำสวิงหมัดขวาแล้วก็เตะซ้ายก็ที่ลำตัว สิงห์ดำถีบขวายันไว้ จินตเดชขยับจะเตะขวาไม่ทันได้เตะเลยครับ จินตเดชเดินไล่จี้เข้าไปจินตเดชเตะขวาลำตัวสิงห์ดำก็เตะซ้ายแล้วก็ลื่นล้มลงไปทั้งคู่แล้วครับ ลุกขึ้นมาชกกันต่อไป สิงห์ดำถีบขวาจินตเดชเตะขวาเข้าที่ลำตัวเฉียดไปเหมือนกันสิงห์ดำถีบขวายันไว้ สิงห์ดำต่อยซ้ายโยนเข่าซ้ายลำตัวเข้าไปจับคอจินตเดชจินตเดชตีเข่าขวาลำตัว จินตเดชหมุนตัวแล้วก็ตีเข่าซ้ายลำตัวนะครับสิงห์ดำก็เตะซ้ายจินตเดชเตะขวาสิงห์ดำเตะซ้ายต่อยซ้ายที่หน้า สิงห์ดำถีบขวายันไว้ จินตเดชเดินไล่จี้เข้ามาสิงห์ดำถีบขวาที่ต้นขายันไว้ สิงห์ดำถีบขวายันไว้แล้วครับจินตเดชเตะขวาสิงห์ดำจับขาจินตเดชต่อยขวาแล้วต่อยขวาที่หน้าจินตเดช จับขา สิงห์ดำจับขาจินตเดชแล้วก็เหวี่ยงออกไป ที่มุมเวทีเลยครับ สิงห์ดำถีบขวายันไว้ สิงห์ดำถีบขวายันไว้นะครับสวิงหมัดขวาที่กกหูอีกหมัดหนึ่ง จินตเดชเป็นฝ่ายเดินไล่จี้กันไปจินตเดชเตะขวาต่อยขวาสิงห์ดำก็เตะซ้ายลำตัวถีบขวายันไว้จินตเดชเตะขวาลำตัว สิงห์ดำสวิงหมัดขวาแล้วก็เตะซ้ายจินตเดชก็เตะขวาที่หน้าขา สิงห์ดำถีบขวายันไว้นะครับ จินตเดชเตะขวาอัดเข้าที่ลำตัวสิงห์ดำสวิงหมัดซ้ายเตะขวาพับนอก จินตเดชเตะขวาสิงห์ดำจับขาไว้โยนเข่าขวาลำตัวเตะซ้ายต้นแขนอีกทีหนึ่ง สิงห์ดำถีบขวายันไว้อีก จินตเดชขยับเข้ามาเตะขวาที่ต้นแขนสิงห์ดำก็เตะซ้ายลำตัวบ้าง แลกกันคนละทีสิงห์ดำถีบขวาที่ต้นขายันไว้สิงห์ดำสวิงหมัดขวาที่หน้าแล้วก็เตะซ้ายลำตัว ถีบขวาที่ต้นขายันไว้อีกทีหนึ่ง จินตเดชขยับเท้าขวาไม่ทันได้เตะเลยครับเดินไล่จี้เข้าไปอีก จินตเดชเตะขวาต่อยขวาสิงห์ดำก็เตะซ้ายลำตัว จินตเดชต่อยขวาที่หน้าสิงห์ดำเตะซ้ายลำตัว สิงห์ดำต่อยซ้ายที่หน้าแล้วก็เตะซ้ายลำตัวถีบขวายันไว้ทีหนึ่ง จินตเดชเตะขวาสิงห์ดำเตะซ้ายที่หน้าขา หมดยกที่สองครับ ท่านผู้ชมครับยกนี้จะเป็นยกที่3แล้วนะครับจินตเดช ศักดิ์คมคายฝ่ายแดงกับสิงห์ดำ ส.เกียรติศักดิ์ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ทั้งคู่ก็ไปกอดปล้ำกันจินตเดชตีเข่าขวาลำตัวตีเข่าขวาลำตัวอีกทีหนึ่ง สิงห์ดำก็ตีเข่าขวาลำตัวบ้าง จินตเดชตีเข่าขวาสิงห์ดำตีเข่าขวาลำตัว จินตเดชตีเข่าขวาลำตัวอีก สิงห์ดำ เวียงจินตเดชลงไปที่มุมน้ำเงินแล้วก็อัดเข่าขวาที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง จินตเดชชักจะโมโหเหมือนกันเลยครับลุกขึ้นมาเดินไล่จี้เข้าไปสิงห์ดำเตะซ้ายลำตัวถีบขวายันไว้ จินตเดชเข้าไปจับคอสิงห์ดำใหม่นะครับตีเข่าขวาลำตัวสิงห์ดำก็ตีเข่าขวาลำตัวบ้าง ทั้งคู่ยังกอดปล้ำกันอยู่นะครับจินตเดชตีเข่าซ้ายสิงห์ดำตีเข่าซ้ายลำตัวจินตเดชตีเข่าขวาลำตัวสิงห์ดำเตะซ้ายสูงต้นแขน สิงห์ดำถีบขวาที่ยอดอกของจินตเดชแล้วครับ สิงห์ดำถีบขวายันไว้เตะซ้ายอัดที่ลำตัว จินตเดชเข้าไปจับคอสิงห์ดำนะครับ จินตเดชตีเข่าซ้ายลำตัวได้ทีหนึ่งตีเข่าขวาที่ต้นขาตีเข่าขวาต้นขา ทั้งคู่ยังกอดปล้ำกันอยู่นะครับที่มุมน้ำเงิน ท่านผู้ชมครับก็มีข่าวดีจะเรียนให้ทราบนะครับว่าห้างฟุตบอลไทยจะขายเสื้อและกางเกงวอร์มราคาถูกในวันที่31 ธันวาคมวันเดียวครับช่วงระหว่างเวลา 10 โมงเช้าถึงบ่ายโมงที่ปั๊มเชล FPT หน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับก็ไปซื้อเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มราคาถูกกันได้นะครับ สิงห์ดำต่อยขวาเตะซ้ายลำตัวถีบขวายันไว้ จินตเดชเอามาคัดขวาเข้าที่ปลายขาตีเข่าขวาลำตัวอีกทีหนึ่งสิงห์ดำตีเข่าซ้ายลำตัว จินตเดชตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาลำตัว สิงห์ดำตีเข่าซ้ายแล้วก็กอดเอวจินตเดชเป็นแน่นครับเวียงจินตเดชลงไปที่พื้นเวที โดยตัวเองเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่ข้างบนเลยครับ กรรมการไพรัตน์พันชาตรีก็ ดึงนักมวยทั้งสองให้มาชกกันใหม่สิงห์ดำเตะซ้ายลำตัว สิงห์ดำตีเข่าซ้ายสิงห์ดำเตะซ้ายต้นแขนอีกทีหนึ่ง จินตเดชเตะขวาเฉียดหน้าไปจินตเดชเตะขวาไม่โดนนะครับสิงห์ดำอัดเข่าซ้ายติดกันสองทีที่ลำตัว กรรมการไพรัตน์พันชาตรีแยกออกมา สิงห์ดำถีบขวายันไว้จินตเดชเข้าไปจับเข้าไปต่อยขวาที่หน้าสิงห์ดำก็ต่อยขวาที่หน้าบ้าง แลกกันคนละที จินตเดชเตะขวาลำตัวสิงห์ดำเตะซ้ายต้นแขนสิงห์ดำถีบซ้ายยันไว้สิงห์ดำเตะซ้ายจินตเดชต่อยซ้ายที่หน้า สิงห์ดำถีบขวายันไว้โยนเข่าซ้ายลำตัวทีหนึ่งเตะซ้ายลำตัวต่อยซ้ายที่หน้า ต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้าอีก สิงห์ดำถีบขวาจินตเดชก็ หัวหมุนเหมือนกันเลยครับเดินไล่จี้กันมาใหม่สิงห์ดำโยนเข่าซ้ายลำตัวเตะขวาพับนอกจินตเดชต่อยขวาที่หน้าสิงห์ดำต่อยขวาเข้าไปกอดเอวไว้ จินตเดชพยายามเบี่ยงตัวออกมาเลยครับ สิงห์ดำก็กอดไปแน่นแล้วก็เหวี่ยงจินตเดชลงไปที่พื้นเวทีอีกครั้งหนึ่ง กรรมการไพรัตน์ พันชาตรีก็แยกออกมา ให้มาชกกันใหม่เลยครับสิงห์ดำถีบขวายันไว้ จินตเดชเตะขวาสิงห์ดำต่อยขวาแล้วก็เตะขวาพับในหมดยกที่3ครับ ท่านผู้ชมครับยกนี้จะเป็นยกที่4ครับจินตเดชฝ่ายแดงสิงห์ดำฝ่ายน้ำเงินทั้งคู่กอดปล้ำกันสิงห์ดำเตะขวาจินตเดชเตะขวาต่อยขวาคล่อมหัวไปสิงห์ดำเข้าไปกอดเอวของจินตเดชไว้ตีเข่าขวาลำตัวได้ทีหนึ่ง จินตเดชพยายามจะสะบัดตัวให้หลุดออกมาจากการกอดปล้ำของสิงห์ดำแล้วครับจินตเดชสับศอกขวาสิงห์ดำโยนเข่าซ้ายลำตัว จินตเดชสั่งขี้มูกทีหนึ่งครับที่มุมแดงสิงห์ดำถีบขวายันไว้ สิงห์ดำถีบขวาต่อยขวาที่หน้าเตะขวาลำตัวจินตเดชต่อยขวาลำตัวสิงห์ดำสับศอกขวาที่หน้าจินตเดชเตะขวาลำตัวต่อยซ้ายเข้าหัวไปสิงห์ดำเข้าไปกอดอีกครั้งหนึ่ง จินตเดชตีเข่าขวาลำตัวตีเข่าซ้ายลำตัวสิงห์ดำตีเข่าซ้ายลำตัวจินตเดชตีเข่าขวาสิงห์ดำโยนเข่าซ้ายลำตัวอีก จินตเดชเดินเข้าไปเตะขวาเข้าที่ลำตัวสิงห์ดำจับขาไว้แล้วก็เตะขวาลำตัวบ้าง สิงห์ดำจับขวาเตะซ้ายลำตัวอีก สิงห์ดำถีบขวาจินตเดชเตะขวาไม่โดนนะครับ สิงห์ดำถีบขวาที่ยอดอกถีบขวาที่ต้นขาจินตเดชเตะขวาสิงห์ดำเตะขวาลำตัว จินตเดชยับซ้ายแล้วก็ต่อยขวาที่หน้าสิงห์ดำเตะขวาถีบขวายันไว้ จินตเดชต่อยซ้ายมาคัดขวาเข้าที่ลำตัวโยนเข่าขวาลำตัวสิงห์ดำก็เตะซ้ายเข้าที่ลำตัว สิงห์ดำถีบขวาที่ต้นขาจินตเดชเตะขวาต่อยขวาสิงห์ดำเตะซ้ายลำตัวจินตเดชเตะขวาต่อยขวาสิงห์ดำต่อย ขวาเตะซ้ายลำตัว ถีบขวายันไว้ทีหนึ่งสิงห์ดำต่อยขวาเตะซ้ายจินตเดชเตะขวาลำตัวจินตเดชเตะขวาลำตัวอีกสิงห์ดำหมัดขวายันไว้เตะซ้ายพับนอก สิงห์ดำถีบขวานะครับจินตเดชต่อยขวาไม่โดน จินตเดชเตะขวาแล้วก็ต่อยขวากล้ำหัวไปสิงห์ดำเตะขวาจินตเดชเตะซ้ายสิงห์ดำก็เตะซ้ายลำตัวจินตเดชต่อยขวาต่อยซ้ายที่กกหูสิงห์ดำเตะซ้ายลำตัวจินตเดชต่อยซ้ายต่อยขวา จินตเดชเตะขวาลำตัวไม่โดนนะครับ จินตเดชเดินเข้าไปจินตเดชเตะขวาต่อยขวากล้ำหัวไปอีกสิงห์ดำโยนเข่าซ้ายลำตัวถีบขวายันไว้จินตเดชเตะขวาสิงห์ดำเตะขวาลำตัว สิงห์ดำมาคัดขวาแล้วก็เตะซ้ายถีบขวายันไว้สิงห์ดำเตะซ้ายลำตัวอีกจินตเดชโยนเข่าซ้ายลำตัวสิงห์ดำเตะซ้ายลำตัวจินตเดชเตะขวาลำตัวอีกทีนึง ทั้งคู่ไปกอดปล้ำกันที่มุมเวทีครับ สิงห์ดำกอดเอวจินตเดชไว้แน่นเลย จินตเดชพยายามจะสะบัดตัวให้หลุดออกมานะครับกรรมการไพรัตน์พันจาตรีแยกออกมา จินตเดชเตะขวาลำตัวอีก สิงห์ดำเตะซ้ายลำตัวจินตเดชโยนเข่าซ้ายลำตัว ตีเข่าขวาลำตัวอีกทีนึง ทั้งคู่ไปกอดปล้ำกันนะครับ จินตเดชตีเข่าขวาลำตัวอีก กรรมการไพรัตน์พันชาตรีก็แยกออกมา จินตเดชเป็นฝ่ายเดินเข้าไป สิงห์ดำเตะซ้ายจินตเดชเตะขวาสิงห์ดำก็เตะซ้ายลำตัวหมดยกที่4ครับ ผู้ชมครับยกนี้จะเป็นยกที่5ครับยกสุดท้ายระหว่างจินตเดชศักดิ์คมคายฝ่ายแดงกับสิงห์ดำส.เกียรติศักดิ์ฝ่ายน้ำเงินนะครับ จินตเดชโยนเข่าซ้ายลำตัวสิงห์ดำก็ไปกอดคอไว้ จินตเดชตีเข่าขวาลำตัวสิงห์ดำโยนเข่าขวาลำตัวจินตเดชโยนเข่าซ้ายที่หน้าท้องเอาเข่าซ้ายยันไว้นะครับเอียงข้างนิดนึง สิงห์ดำพยายามกอดเอวของจินตเดชไปแน่นเลยทีเดียวกรรมการไพรัตน์พันชาตรีก็แยกออกมา จินตเดชเดินเข้าไปใหม่โยนเข่าซ้ายที่หน้าท้องตีเข่าขวาลำตัวตีเข่าขวาลำตัวตีเข่าขวาลำตัว สิงห์ดำก็ตีเข่าขวาลำตัวบ้าง สิงห์ดำโยนเข่าซ้ายที่ลำตัว แล้วก็เข้าไปกอด จินตเดชไว้นะครับ จินตเดชก็ตีเข่าซ้ายลำตัวตีเข่าขวาลำตัว สิงห์ดำจับจินตเดชเบี่ยงลงไปที่พื้นเวทีนะครับล้มลงไปทั้งคู่ ครับลุกขึ้นมาชกกันต่อไป จินตเดชต่อยขวากล้องหัวไปสิงห์ดำโยนเข่าซ้ายลำตัวถีบขวายันไว้ จินตเดชเอามาคัดขวาแล้วก็โยนเข่าขวาลำตัวสิงห์ดำยับขวาเตะซ้ายที่พับในถีบขวายันไว้สวิงหมัดซ้ายแล้วก็เตะขวาพับนอกอีกทีหนึ่ง จินตเดชโยนเข่าซ้ายลำตัวสิงห์ดำเตะซ้ายลำตัว ทั้งคู่ไปกอดปล้ำกันที่ริมเวทีอีกครั้งหนึ่ง กรรมการไพรัตน์พันชาตรีก็ไปแยกออกมานะครับไปมาชกกันใหม่ที่กลางเวทียกสุดท้ายครับยกที่5จินตเดชมาคัดซ้ายสิงห์ดำก็สับศอกขวาที่หน้าถีบขวายันไว้ จินตเดชเป็นฝ่ายเดินจี้กลับไปต่อยขวาที่หน้าเต็มเหนียวแล้วครับ สิงห์ดำโยนเข่าซ้ายจินตเดชต่อยขวาเข้าหัวไปสิงห์ดำสับศอกขวาจินตเดชสวิงหมัดซ้ายมาคัดขวาปลายคางต่อยขวาที่ลำตัว สิงห์ดำโยนเข่าขวาลำตัวบ้าง จินตเดชมาคัดซ้ายต่อยขวามาคัดขวาที่ใบหน้านะครับสิงห์ดำถีบขวายันไว้ จินตเดชต่อยขวาที่หน้าเฉียดไป จินตเดชเดินไล่จี้เข้ามาจินตเดชต่อยขวาต่อยซ้ายเข้าหัวไปโยนเข่าขวาลำตัวสิงห์ดำต่อยซ้ายที่หน้าบางถีบขวายันไว้อีกทีหนึ่ง จินตเดชต่อยขวาเข้าหัวไปสิงห์ดำสับศอกขวาจินตเดชต่อยขวาที่หน้าจินตเดชสวิงหมัดซ้ายต่อยขวาที่หน้าต่อยขวาที่หน้าอีกหมัดหนึ่งต่อยขวาที่หน้าอีกต่อยขวาที่หน้าโดนเต็มเหนียวเลยครับสิงห์ดำถีบขวายันไว้จินตเดชต่อยขวาเข้าหัวไป ตีเข่าซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง สิงห์ดำก็ไปกอดไว้นะครับจินตเดชตีเข่าขวาลำตัวสิงห์ดำก็ตีเข่าขวาลำตัวบ้าง ยกสุดท้ายครับยกที่5กรรมการไพรัตน์พันชาตรีก็แยกออกมา จินตเดชเดินไล่จี้เข้าไปใหม่สิงห์ดำถีบขวายันไว้ จินตเดชต่อยซ้ายเข้าหัวไปสิงห์ดำก็มากอดไว้นะครับ จินตเดชตีเข่าซ้ายสิงห์ดำตีเข่าขวาลำตัว สิงห์ดำตีเข่าซ้ายที่ต้นขาอีกทีหนึ่ง จินตเดชต่อยซ้ายที่หน้าสิงห์ดำถีบขวาจินตเดชต่อยขวาที่หน้าต่อยขวาที่หน้าอีกหมัดหนึ่งต่อยซ้ายที่หน้าอีก สิงห์ดำโยนเข่าขวาลำตัวบ้าง จินตเดชสวิงหมัดซ้ายคล่อมหัวไป สิงห์ดำเข้ามากอดเอวจินตเดชไว้ จินตเดชตีเข่าขวาลำตัวตีเข่าซ้ายลำตัวหมดยกสุดท้ายยกที่5ครับ กรรมการไพรัตน์พันชาตรีก็ไปลงคะแนนของตัวเองแล้วก็มาดูคะแนนจากกรรมการสุพัฒนลาภกับวิชัยอิงปัญจลาภนะครับ แล้วก็ ชูมือให้กับฝ่ายน้ำเงินนะครับคือสิงห์ดำส.เกียรติศักดิ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนจินตเดชศักดิ์คมคายฝ่ายแดงครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG